ยูสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยผมเจอกันวันนี้ในเกมเป็นนี้กันต่อนะผมนะไปกันต่อฮะเราจะต้องกลับไปอ่าไปที่โบสถ์แล้วแต่ว่า ทำได้ไหมทุกคนข้างหน้านั้นอ่ะมันมีสิ่งที่เรียกว่า คนนอนกลนอยู่คนหนึ่งเว้ยผมคิดว่ารอบเนี้ยเราไปเราน่าจะเจอแล้วฮะผมคิดอย่างนั้นนะ อันนี้เราเปิดได้ด้วยเว้ยพบกับอะไรเอ่ย วิ ตะเกียงใส่ของขายขอบคุณครับ รักเลยเนี่ยใส่สองก่อนเดี๋ยวค่อยใส่เพิ่มกันหนึ่ง แต่ข้างหน้าน่ะผมว่าผมเจอดีแน่ๆเนี่ยไอ้ร้านเนี่ยร้านบัสไฟตรงนี้เพราะมันทำมาแล้วมันต้องได้ใช้เนี่ยมัน save โอ้โหไอ้เคียโลดผีด้วยไอ้สัตว์ surprise motherfucker ไอ้สัตว์นี่ไง ทำไมนะ ทำไมไม่ไปซื้อหวย ชี้หายตายห่า อุ้ย
Gloria a las plagas.
อะไรวะน่ะ
Gloria a las plagas.
เขาสวดอะไรอ่ะ Holy โอ้ไม่แย่ละ โอ้ เจอเด็ด
Jesus Christ!
พ่อมึงกูว่าแล้วกูต้องเจอ อะไรแบบนี้
God damn, you're a big boy.
เวนเอ้ยสรรหาจริงๆมึง ตัดมึงเลยอะเมนบ้านแม่งเปิดแล้ว ถ้าบ้านเปิดมีของโอ้ยใครมันจกหลังคาบ้านกูได้ไงเมื่อกี้กูเห็นแบบ ไม่มีเวลาครับพี่ คุณพี่อย่าเพิ่งจกบ้านกูครับ ครับอะไรบ้างอะอันนี้คืออะไรอะระเบิดที่กูเพิ่งซื้อมานี่หว่า ไม่อยากรู้ว่ามันทำอะไรได้บ้างวะ อุ้ยเฮีย โอ้ my god แป๊บมึง อะไรอะ Export that can be ไอ้กระสุนระเบิดรุ่นของธนู คามาทำไมเนี่ย พ่อมึงโอ้ my กูล้อกูเล่นเลยไอ้สัตว์อ๋อไม่เป็นไร มันมีบ้านอีกหลังหนึ่งขอเวลาแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงเจอกูนะมึงอย่าเพิ่งมาเดี๋ยวเพิ่งจกบ้านกูไปขอเวลาแป๊บนึงหมดยังหมดแล้วไหม ผสมของแป๊บมึงมึงรอกูแป๊บมึงรอกูแป๊บเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมก็ต้องเปิดคลิกขวาตลอดเลยวะ ซับแมชชีนเลยละกัน อ๋อตายละชีวิตติดคอนเทนต์ นี่คอนเทนต์ที่กูไม่ได้อยากได้นะเฮีย ไม่รอด อ่าเบอร์หกเป็นระเบิดลูกเกี้ยงกูปาเลยแล้วกัน แดก เออปั๊ม เอ้ยกูเห็นอะไรข้างบนนั่นน่ะเอ้ย โอ้ยโอ้ my god จับกูแดกอีก อย่าจับกูไอ้หำ พอดีเลยขอบคุณครับกูอยากจะใช้ของเติมเลือด
Shit, that was close.
ว้าเฮ้ยโคตรใกล้เลยเฮียเกือบโดนตายห่าละ โอ้ย แป๊บมึงนะแป๊บมึงนะ ยิงไม่ได้แล้ววะมันมันมองไม่เห็นนะแป๊บมึง โบ๊ะด้วยข้างในเฮ้ยกูรู้แล้วอยู่ไหนกูเห็นแล้วอยู่บนหัวมันเฮ้ย อะไรครับน้องน้องอย่าหลอนครับ รอแป๊บนึงนะบ้าขอยิงกันนะก่อน ไอ้เชี่ยไม่โดนชิบหายละมาชิดตัวกูละ อย่าพึ่งอย่าจับกู ไม่ไม่จับกระทืบกูแล้วไอ้เหี้ยอย่าอยู่นิ่งๆหัดเป็นคนว่านอนสองไงไม่เป็นใช่ไหมฮะ ฮะฮะ มึง
There you go.
ไม่เป็นใช่ไหม ว่านอนสองไม่เป็นใช่ไหม เอาไปแดก กูไม่ได้เอาปืนมาด้วยเฮ้ย หัวสิว
You got worms too?
มีหมอนนี่หรอเราอะ เป็นหนอนที่ดีนะ เฮ้ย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  เฮ้ยโดนจับเฮ้ยอย่ามาจับกูไอ้เหี้ยมีดกูเสียหมดเลยกูได้มีดมาเมื่อกี้กูเสียหมดแล้ว กูเหลือมีด default หนึ่งอันพร้อมกับเลือดที่ไม่เต็มแดกไข่แม่ง เอาไปแดกไอ้หัวสิวมึงอะไอ้สัตว์ อ๋อมีคนล่นมีคนล่นเจอกู ได้เวลาเอ้าต้องตีเองเหรอสับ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 สนุกว่ะ อ่ามันมันอ่า หมดความสนุกแล้วเหรอ มีดมันจะหมดแล้วกูเหลือมีดอะไรบ้างวะอ๋อมีสำรองหนึ่งอันแล้วก็มีมีดหลักหนึ่งอัน เอ้าหัวสิวหายไปแล้วด้วย กูจะยิงเหรียญนั้นน่ะเอ้าเอ้ยน้องน้องที่กูช่วยไปดิน้องมาช่วยด้วยเหรอโอ้ my god รู้จักพลังแห่ง friendship is magic ป่ะไอสัตว์ฮะ มิตรภาพอ่ะมันสวยงามเฮ้ยอย่าเพิ่งโอ้โหแม่งไอ้ชนทีเดียวกูตาย จ่ายแล้วกันในฝัตไหนๆก็มีแล้วเยอะ ขอบคุณครับ ตีไก่ เอายิงไม่โดน น้องแดกมันน้อง
Want to help?
เอ้ยอย่าทำ น้อง
Because I could use it.
อยากจะช่วยเหรอขอบคุณนะ บัม โอ้โหแม่งไกลไปหน่อยวะบัมไป เฮ้ยอย่ายิงมึงกระทืบมึงกระทืบน้องกูไอ้สัตว์น้องอุตส่าห์มาช่วยกูไอ้เชี่ยวิ เอาเอาว่า หนึ่งลุมสองไม่ต้องบอกสองลุมหนึ่งถูกแล้ว อุ้ยน้อง อุ้ย ปึ้งอ้าวกูเห็นอะไรหัวสิวเฮ้ย สไนบกแม่งโอ้ยถล่ม
That's what I'm talking about.
นี่แหละเจอกูไอ้สัตว์ เอ้าไอ้เหี้ยไม่ได้เหรอ เอาน้องน้องเป็นไรอะทำไมน้องเป็นงั้นน่ะ เอายิงไม่โดนอยู่นิ่งๆนิ่งๆไอ้หนุ่มนิ่งๆวิ่งไม่ก็โดนอยู่เอ้านัดเดียวก็ล่วงเลยเหรอไงก็เจอกูจำเอาวิ่งกูพังอีกชิบหาย เลยมี default แล้วหนึ่งโอ้โหของกูแบ่งเลยกระเป๋ากูเนี่ย ตอนแรกก็บ่นว่าอะไรนะของมันเยอะตอนนี้แม่งแบ่งสมใจอยากอะน้อยเลย มึงโผล่มาทำเชี่ยอะไร เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ฟ้า แดกปลา ชีวิตอุดมสมบูรณ์ มานี่ โอ้ย อย่า ทำนะมันมีอะไรใช้ได้บ้างวะ โหไม่มีอะไรเลยทุกคนโล่งแบบ คาบอะไรได้บ้างคาบอะไรก็ไม่ได้เหมือนกัน โบ๊ะก่อนหนึ่งนัดด้วยไอ้เหี้ยของแถม อ้าวเจอกูพลังแห่งช่วงชิดก้มแทงอ้าวตายแล้วเหรอ สวย bye bye ไอ้โง่ โอ้โห กูว่าแล้วว่าลานแม่งใหญ่แปลกๆกับลาน boss fight
God damn.
เวนจริงๆกู ยังไม่ได้เหลือง
I was almost a pancake.
กลายเป็นแพนเกิดเป็นแพนเคนเคเออลิ้นพันเกิดเป็นแพนเค้กแล้วกู
Okay. Let's get to that church.
เอ้า ยิงไม่โดนด้วย เป้ามันสายอ่ะ โหเป้าแม่งโคตรสายเลยเออโดนแล้วครบฮะเอ้ยครบด้วยว่ะ สวยจริงๆรูบี้เหรอ อ่าผมได้เม็ดเหลืองมาครับผมใส่เม็ดเหลืองเลยแล้วกัน อ่าขายได้สวย น้องไปแล้วอ่ะโอ้ขอบคุณน้องมากๆนะที่มาช่วยนะครับ ผมซึ้งในการ donation ครั้งนี้มากๆเลยนะ โอ้ไอ้แค่ตูดมันใหญ่มากเลยครับ เกะกะทางเร็วชิบหายเลย ว่าแล้วแม่งลงแปลกๆน้องขอบคุณนะ buddy เราไปเจอกันใหม่หนุ่มขอให้โชคดีกับเมืองนี้ ตอนแรกกรุงที่นี่แม่งปิดตอนนี้แม่งเปิดแล้วไอ้สัตว์อารมณ์แบบมึงซื้อบอสเสร็จแล้วนะเปิดให้กูเลยเปิดให้มึงเลยแล้วกัน อารมณ์แบบนั้นอะเพื่อเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ เพื่อจะ spawn camp อีกมันอะไม่มีเนาะหมดแล้วหมดเลยเนาะ เออตอนแรกผมยิงไอ้ยังไม่ตกไปนี่หว่าเอาช่างแม่งแล้วกันกูขี้เกียจไปหาวะ ไปกูขี้เกียจ แต่ว่าโอ้โหกระเป๋าโล่งแบบ โล่งเหมือนประชดกูอะตอนแรกกูบอกว่ากระเป๋ามันของมันเยอะตอนนี้แม่งโล่งแบบโล่งเลยเฮีย โล่งชิบหาย มันไม่มีอะไรคราฟได้ไม่มีอะไรผสมได้แล้วก็ไม่มีอะไรแดกได้ด้วยมันก็ไปไปแล้วกันของในกระเป๋าอะ เดี๋ยวเข้าใจฮะ ไปดีกว่า Baby Eagle รอเราอยู่ฮะ เหยี่ยวน้อยเรารอเราอยู่ กลับมาแล้วนะเอเหยี่ยวน้อยที่รอบนโบสถ์นั่นน่ะ ตายห่ายัง อะไร มึงอีกแล้วเหรอ โอ้โห กูไม่มีแฟลชและกูก็คราฟแฟลชไม่ได้ด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งที่ง่ายสุดก็คือ มึงเจอกู หมาเหี้ย ตายห่ายัง เออ มันเอ้ยเอา เวนเอ้ยยังไม่ตายห่าอีกเหรอ ทำเป็นหมากูใส่สุดกูบอกเลยการพอเดอร์หาของได้ปะ กูไม่ไม่พอด้วยนี่หว่า กับเบอร์เดอร์มีสี่อันเองขาดหนึ่งอันอะ เวรกรรมโหก็สึกมือพกเยอะมาก เอ้ยผมลืมเอานี้ไปใส่นู้น เออชีวิต เดี๋ยวค่อยแล้วกันทั้งนั้นโอ้โหไม่ใช่กุญแจแบบ what กุญแจคุณพี่ก็นายเทคเลยครับ ไม่มีโอกาสให้เราได้ขึ้นเรือแหละมั้งเดี๋ยวค่อยเอากุญแจไอ้ไอ้ไอ้นั้นนั้นไปใส่ที่นู่น What the
Ashley Graham!
Actually
I'm here to help.
ผมมาช่วยแล้วครับ อะไรวะน่ะ อ้าว มันบอกให้ look for Ashley กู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 สับพโยที่กูยังไม่ได้อ่านโครงอ่าน quest ยังไม่ทำอะไรเลย กดสีเพื่อ โอ้โห อ่า อ๋อ หมุนสี โห อันนี้ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลยว่ะ puzzle อะไรอย่างงี้แม่ง เออได้มาทีนึง เหนื่อย กูเลยเกลียด puzzle ของเกมอย่างนี้จริงๆไอ้ Resident เนี่ย puzzle แม่งทรมานชีวิตกูมากเลย เออจะบ้าตาย ให้มันได้อย่างนี้สิครับ เสียเวลาไปตั้งนานนี่ไม่ใช่อะไรนะ puzzle ทั้งนั้น
Ashley,
อาชลี
you in there?
อยู่ไหมจ๊ะ น่าสิน้องยังอยู่ปะวะหรือน้องซื้อประกันไปเรียบร้อยแล้ว ระดับน้องไม่น่าจะซื้อหรอก น่าจะโดนยัดเยียดประกันใส่ตูดมากกว่า เหมือนเคสที่กูโดนอะห้องนี้เปล่าวะ เดี๋ยวดูแป๊บนึงว่ามันมันมีที่เดินไหม เราเดินได้ เอ้ย โทรศัพท์ เอ้ย โทรศัพท์น้องเปล่าวะ โทรศัพท์นี้โทรศัพท์ผู้หญิงอะเนี่ย เหมือนโทรศัพท์น้องเลยอะอ๋ออันนี้ต้องใช้แอชลี่ใช่ไหมปีนกอดคอกัน แปลว่าน้องอยู่ในนี้แหละฮะ น็อกน็อกสวัสดีครับ
Ashley.
แอชลี่
Ashley Graham, are you in here?
แอชลี่แกมเมอร์เธออยู่นี่นี่ไหมอุ้ยเหี้ยอุ้ยใจเย็น
Listen.
ปล่อยกูไป ฟัง
Easy with that.
ปล่อยก่อน ฟังกูไหม
My name's Leon.
ผมลีออนครับ
I'm here in the president's orders.
ผมมาในนามของประธานาธิบดีนะ
That went well.
โคตรเจ๋ง ไอ้บ้า โอ้โหย
Hey, it's dangerous outside.
เอ้ย มันอันตรายนะข้างนอกน่ะ
You need to listen to me.
ต้องฟังผมใช่ไหมดินั่นอะไรวะน่ะ
Over there?
ตรงนั้นน่ะ โอ้ my god เขามาขายประกันใส่กูอีกแล้ว
Pursue them.
โอ้ my god เอาว่า
The lost lambs are escaping.
เจ้าแกะผู้น่าสงสารกำลังหนีไม่เจ้าแกะหลงทางกำลังหนีกู โอ้ my god
Deliver unto them
จัดการมาหน่อยสิหนุ่มแม่งเอ้ย
salvation.
Salvation มันแปลว่าอะไรวะการเสียสละป้าทั้งหมดจะผิด โอ้ my god ชิบหายกูละเขากำลังจะมาขายประกัน ประกันเพลิงหรือซื้อประกันไม่ครบ หรือประกันไฟไหม้หรือไม่ได้ซื้อเนี่ยมาขายประกันไฟไหม้เนี่ย ถือกระพวงกันมาแถวเลยเฮียเอ้า chapter เองก็จบ part เลยละกันไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับ ผมขอพักตัวก่อน บ๊ายบาย สวัสดีทุกคนบ๊ายบายนะ
Duh.